เอเชียบ้านเราเนี่ยนะครับตึงเครียดหนักอีกแล้วหลังจากที่ญี่ปุ่นทำการประกาศว่าจะเพิ่มงบกลาโหม หรือว่างบการทหารเนี่ยเป็น 2 เท่าเลยนะครับทำให้ทางการจีนเกาหลีเหนือเนี่ยครับก็ดูหึ่มห้ำหึ่มห้ำกันพอสมควรเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้น และความครุกรุ่นนี้จะซ้ำรอยที่เกิดขึ้นในยุโรปหรือเปล่าเดี๋ยวกี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในที่นี้ขอชวนคุยเรื่องของความขัดแย้งนะฮะด้านสงครามในฝั่งของเอเชียบ้านเรานี่แหละครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงได้ยินข่าวว่าทางญี่ปุ่นทำการเพิ่มงบกลาโหมขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะครับมีการเปิดไฟเขียวด้วยนะในการซื้ออาวุธพิสัยไกลเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นครับคือถ้าเราเนี่ยไม่ได้ติดตามข่าวหรือว่าเห็นมุมมองทั่วโลกเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกว่าก็เป็นเพียงแค่ประเทศประเทศหนึ่งที่ทำการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มงบประมาณขึ้นก็ไม่เห็นต่างจากไทยบ้านเราเลยก็เดี๋ยวก็มีเรือดำน้ำเดี๋ยวก็มีอาวุธนู่นนี่นั่นเข้ามาแต่ความจริงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างห่างไกลเรื่องของการทหารมากเลยนะครับพอตั้งแต่หลังสงครามโลกที่ผ่านมานี่นะครับญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีทหารนะครับเนื่องด้วยเป็นข้อตกลงระหว่างชาติมหาอำนาจนั่นเองเพราะว่าญี่ปุ่นนี่นะครับมีบทบาทอย่างมากในช่วงสงครามโลกที่ผ่านมานะครับเป็นตัวตั้งตัวตีเลยแหละพอแพ้สงครามปุ๊บก็เลยต้องถูกยุบกองทหารนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าถอดเขี้ยวถอดอาวุธนะฮะแต่ถึงแม้ญี่ปุ่นจะไม่มีเรื่องของกองทัพแล้วนะครับแต่ความทะเยอทะยานของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงลุกโชนอยู่ดีนะในประมาณปี 1990 เนี่ยครับญี่ปุ่นเศรษฐกิจเนี่ยก็เติบโตอย่างมหาศาลก็เรียกว่าเกินหน้าเกินตาพี่ใหญ่อเมริกาพอสมควรเลยนะครับหากเปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้เนี่ยก็คงจะไม่ต่างอะไรจากจีนเลยซึ่งสุดท้ายเนี่ยครับโดนเตะตัดขานะครับก็เกิดข้อตกลงชื่อว่า Plaza Accord ทำให้วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะดังนั้นหากเรามองในฝั่งของอเมริกาก็ Japan เนี่ยเหมือนจะเป็นพันธมิตรนะเป็นเหมือนเพื่อนกันนะครับแต่ถ้าหากมองในอดีตที่ผ่านมาต้องบอกว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันครับแต่นี่ก็คือเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาอย่างยาวนานนะครับแต่พอมาถึงทุกวันนี้เนี่ยความขัดแย้งด้าน hot war เนี่ยสงครามก็เริ่มตึงเครียดขึ้นนะครับจากความไม่ลงรอยกันตั้งแต่สมัยของทางจีนนะครับแล้วก็อเมริกาเนาะรวมถึงทางรัสเซียด้วยนะครับจีนกับอเมริกาเนี่ยเคยเป็นมิตรกันนะแล้วก็ดีด้วยกันมาตลอดนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยจีนเติบโตด้วยเร็วแรงเนี่ยนะครับก็ต้องเตะตัดขาจนไปถึงการเกิด trade war นะครับ technology war แล้วก็อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงไปยัง hot war ด้วยครับต่อมานะครับโลกถูกบีบให้แบ่งข้างกันมากขึ้นนะครับจากสงครามยูเครนและก็รัสเซียนั่นเองซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าอยู่ในฝั่งของตะวันตกนะดังนั้นเนี่ยการที่ยูเครนมารุกรานรัสเซีย ญี่ปุ่นก็ออกตัวค่อนข้างแรงนะครับว่าไม่เอาด้วยนะแล้วก็พร้อมแบนรัสเซียด้วยครับมีการร่วมมือกับตะวันตกนะครับไม่ซื้อน้ำมันไม่ซื้อแก๊สรัสเซียรวมถึงคว่ำบาตรรัสเซียจากการชำระเงินระหว่างประเทศตัว SWIFT ด้วยมากไปกว่านั้นนะครับความตึงเครียดที่ไต้หวันเนี่ยและก็ความร้อนระอุในทะเลจีนใต้ที่ทางการจีนทำการออกมาเดินเรือนะครับแล้วก็มี ในกรณีของคุณแนนซี่เพโลซีเนี่ยมาเยี่ยมเยือนไต้หวันท่ามกลางท่าทีที่ก้าวร้าวของจีนที่มากขึ้นเนี่ยนะครับญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการกระชับมิตรมากขึ้นด้วยเช่นกันถึงแม้จีนจะเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นก็ตามนะครับประเทศก็ใกล้ๆกันนะค้าขายซึ่งกันและกันแต่ญี่ปุ่นก็ยังเลือกในฝั่งของตะวันตกมากกว่าอยู่ดีครับมากไปกว่านั้นนะครับสงครามการค้าเกี่ยวกับเรื่องของชิปเนี่ยนะญี่ปุ่นก็ร่วมอเมริกาไม่ส่งชิปไปให้จีนด้วยและมีการจับมือกับสหรัฐอเมริกานะครับในการสร้างฮับวิจัยผลิตเซมิคอนดักเตอร์ร่วมกันครับดังนั้นก็เห็นภาพว่าในฝั่งของยุทธศาสตร์เนี่ยญี่ปุ่นอยู่ในฝั่งของตะวันตกค่อนข้างชัดเจนนะครับมีการคว่ำบาตรกีดกันทางการค้าเนี่ยนะครับพร้อมกับอเมริกาอย่างต่อเนื่องซึ่งความคืบหน้านะครับในฝั่งของความขัดแย้งในเอเชียเนี่ยมีจริงไหมความจริงเลยต้องบอกว่ามีนะครับไม่ใช่แค่ยุโรปตึงเครียดหึ่มห้ามกันนะเอเชียเนี่ยก็มีความลุกลานมาถึงถิ่นถึงที่เหมือนกันนะครับยกอย่างเช่นทางเนโต้นะครับก็เป็นองค์กรความร่วมมือกันทางทหารในฝั่งของยุโรปนั่นเองแล้วก็นำทีมโดยอังกฤษและก็อเมริกานะครับซึ่งหลังๆเนี่ยจีนได้กล่าวหานะว่าเนโต้เนี่ยกำลังจะมาที่เอเชียนะครับเหมือนว่าเขามีความที่ตั้งใจที่จะสร้างเนโต้เวอร์ชันเอเชียครับคืออย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรทางทหารถูกไหมครับถ้ามาบุกแถวนี้เนี่ยความตึงเครียดกับจีนกับเกาหลีเหนือหรือกลุ่มที่ไม่ใช่เนโต้เนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณพร้อมทั้งนะครับเลขาธิการเนโต้บอกด้วยว่าจีนเนี่ยเป็นหนึ่งในภัยคุกคามเช่นเดียวกันนะบอกว่าจีนกำลังเริ่มลุกคืบแล้วนะมีการเชิญนะครับทางญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียมาร่วมประชุมด้วยเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับว่าขณะที่เกิดความหึ่มห้ามในตรงเกาะไต้หวันเนี่ยนะครับแล้วก็มีการขู่จะยิงกันมีการ challenge ท้าทายกันมาเนี่ยแล้วก็เกิดประเด็นอีกเนี่ยมันก็ยิ่งโหมไฟให้ลุกแรงยิ่งขึ้นครับอีกทั้งนะฮะยังมีปัจจัยเรื่องของเกาหลีเหนือด้วยนะครับเพราะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการยิงขีปนาวุธข้ามแผ่นดินญี่ปุ่นครับจนทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยผวาเลยนะเตรียมสั่งประชาชนหลบภัยกันเป็นแถวเลยนะครับและผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงออกเลยว่าญี่ปุ่นรู้สึกตัวเองไม่มั่นคงฮะต้องรีบตอบโต้หรือเพิ่มการทหารแล้วก็ทุ่มงบกลาโหมมากมายขนาดนี้ครับดังนั้นถ้าหากมองภาพนี้เนี่ยจึงไม่แปลกใจอะไรเลยนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะได้รับอนุญาตในการที่จะมีทหารเป็นของตัวเองมีกองกำลังเป็นของตัวเองนะครับแล้วซึ่งชัดเจนเลยว่าน่าจะได้รับไฟเขียวเนี่ยมาจากทางฝั่งของยุโรปฝั่งของอเมริกาด้วยครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการจัดตั้งช่วงที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับค่าเงินเยนก็อ่อนนะฮะการเติบโตก็ต่ำเงินเฟ้อก็สูงสูญเสียเงินในการพยุงค่าเงินก็มหาศาลอย่างที่เราเล่าให้ฟังกันแล้วแล้วก็ขาดดุลเยอะมากด้วยเนื่องจากราคาพลังงานที่สูงหูฉี่นั่นเองครับซึ่งงบประมาณในการเสริมแกร่งครั้งนี้เนี่ยสูงถึง 320,000 ล้านดอลลาร์เลยนะครับทำให้ร่างงบประมาณครั้งใหม่ในปีหน้าเนี่ยถือว่าสูงที่สุดในรอบ 11 ปีเลยทีเดียวก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับภาระเยอะฮะต้องดูแลคนแก่อีกแล้วก็มีสงครามอีกเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีต้องกระตุ้นด้วยครับซึ่งจะเห็นภาพว่าการใช้จ่ายของญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะลดลงไปเลยนะครับในฝั่งของรายได้ล่ะรายได้ต้องหาได้เพิ่มนะครับในฝั่งของรายได้หนึ่งนั้นนี่คือเรื่องของภาษีนะมีการเก็บภาษีสูงที่สุดเป็นบริการอยู่ที่ 9.4 ล้านล้านเยนนะครับแต่ความจริงคือตัวเลขที่มากขนาดนี้เนี่ยก็ยังไม่เพียงพอนั่นเองนะทำให้ทางการรัฐบาลนะครับจำเป็นต้องออกตราสารหนี้หรือออกพันธบัตรรัฐบาลในการขอกู้เงินนั่นเองซึ่งผู้นำคนใหม่ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ตั้งใจนะว่าจะใช้งบประมาณประมาณ2% ของ GDP ในปี 2570 นะครับซึ่ง2%เนี่ยก็เป็นตัวเลขปกติทั่วไปนะสำหรับในกลุ่มของ NATO นะครับที่มีบัญญัติเอาไว้ว่าประเทศสมาชิกเนี่ยก็ต้องลงทุนในฝั่งของความมั่นคงอยู่ที่ 2% ของ GDP ด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยมีคนทำตามสักเท่าไหร่ครับหากฟังดูก็พอเห็นภาพว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับแบบว่าไฟสงครามมันก็คือลุมเล้ารอบๆตัวแล้วปัญหาโควิด -19 ผู้สูงอายุโครงสร้างประชากรรวมถึงเศรษฐกิจไม่ค่อยเติบโตเงินเฟ้อครั้งรุนแรงอีกดังนั้นการใช้เงินหรือต้องเก็บภาษีมากขึ้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ดูเหมือนประชาชนจะไม่เห็นด้วยครับจากการสำรวจประชาชนญี่ปุ่นนะครับบอกว่าเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลญี่ปุ่นนะที่เตรียมขึ้นภาษีเพื่อจะเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปเพิ่มงบประมาณการกลาโหมนะครับตัวเลขกว่า 53.6% เลยนะที่ไม่เห็นด้วยก็เรียกว่าเกินครึ่งนะครับซึ่งภาษีที่ก็เป็นรายจ่ายของประชาชนนะพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าพื้นฐานเดิมเนี่ยก็หนักหน่วงอยู่แล้วนะครับเงินเฟ้อเนี่ยสูงถึง 3.7% ก็ด้วยสูงสุดในประวัติการเลยทีเดียวในภาคของประชาชนนะครับก็อยากจะปรับเงินเดือนนะครับหรือว่าค่าจ้างเนี่ยให้เพิ่มขึ้นนะเพราะว่าเงินเฟ้อมันไปแล้วนะครับแต่ขึ้นจริงๆไม่ถึงเงินเฟ้อเลยฮะซึ่งมันแสดงออกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังซื้อของญี่ปุ่นค่อยๆเหือดหายลงไปนะครับความมั่นใจในผู้บริโภคก็ค่อยๆลดลงไปด้วยและนี่คือในฝั่งของญี่ปุ่นนะครับมาดูในฝั่งของเพื่อนบ้านดีกว่าโดยเฉพาะทางการจีนครับเขาว่ายังไงฮะซึ่งทางการจีนเนี่ยได้ออกบทความนะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจของญี่ปุ่นด้วยนะว่าการฟื้นกองทัพของญี่ปุ่นเนี่ยและการร่วมหัวจมท้ายกับวอชิงตันเนี่ยนะครับเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหายนะให้กับตัวเองซึ่งผลอันนี้เนี่ยจะสะเทือนไปถึงประชาชนในประเทศและก็เพื่อนบ้านที่เป็นพันธมิตรนะครับไม่ใช่แค่จีนเท่านั้นซึ่งในฝั่งของเกาหลีเหนือก็เช่นเดียวกันนะครับมีการยิงขีปนาวุธ2ลูกไปขู่ด้วยนะก็แสดงท่าทีถึงความไม่พอใจนั่นเองนะครับและต้องอย่าลืมว่าอาจจะไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นอย่างเดียวที่กำลังเริ่มเสริมอาวุธนะฮะในฝั่งของไต้หวันเองก็มีเช่นเดียวกันนะครับคือเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าในช่วงหน้าน้ำเองหรือหน้าฟ้าไต้หวันเองเนี่ยก็แบบมามีจีนบินไปบินมาอยู่รอบๆนะครับแถมอยู่ติดจีนด้วยและความตึงเครียดเยอะขนาดนี้เนี่ยก็ต้องจำเป็นในการเพิ่มงบกระทรวงกลาโหมนะครับหากพูดกันตรงๆเลยครับค่อนข้างน่ากังวลมากๆในฝั่งของเอเชียบ้านเรานะครับเพราะว่าความตึงเครียดเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ลดไปเลยและความขัดแย้งในยุโรปดูเหมือนก็จะลามมาที่ด้วยทั้งในฝั่งของ trade war นะครับในฝั่งของ Capital War Technology War เนี่ยแล้วก็รวมของ Hot War หลายประเทศเนี่ยได้ทำการเลือกข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอยู่ข้างใครนะครับซึ่งไม่ช้าก็เร็วนะครับเดี๋ยวแถบบ้านเราหรือว่ารอบๆแถวนี้เนี่ยก็ต้องถูกบีบให้เลือกข้างเหมือนกันนะท่ามกลางความตึงเครียดเรื่องของเศรษฐกิจแล้วยังต้องมาตึงเครียดเรื่องของ Hot War อีกเอาจริงๆปีหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอย่างมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีกดติดตามช่องนี้เนี่ยให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยนะสำหรับใครที่อยากฟังความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็น premium content นะครับสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นนะครับก็เรียกว่าประหยัดเวลาสำหรับนักลงทุนที่ต้องบริโภคข้อมูลเยอะแยะ ผมเนี่ยรวบรวมนะครับหลายมิติเลยแล้วก็มาสรุปให้ฟังกันในคลิปครับหรือว่าถ้าใครอยากสนับสนุนในการนี้ก็กดสมัครสมาชิกเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสรุปแค่นี้กันดีกว่าคุณจะรับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงญี่ปุ่นนะครับที่มีแผนในการเพิ่มงบของกระทรวงกลาโหมเนี่ยมากถึง2เท่าเลยทีเดียวนะครับเป็นประวัติการณ์เลยซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศพิเศษนะครับเพราะว่าเขาไม่มีทหารนั่นเองเพราะว่าถูกตัดตอนช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับและก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาได้อยู่ภายใต้การครอบคลุมนะครับจากทางสหรัฐอเมริกาพอสมควรลูกพี่อเมริกาว่าอย่างไรอย่างญี่ปุ่นก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องนะครับอย่างเช่นแบนรัสเซียเข้าร่วมสงครามชิปกับทางจีนนะครับรวมถึงมีท่าทีที่แบบว่าไปเข้ากับฝั่งของเนโต้นะครับที่ทางยุโรปที่มาเรียกมาประชุมอีกด้วยและโลกของเราเนี่ยเริ่มที่จะแบ่งพรรคแบ่งพวกกันมากขึ้นแต่สงครามทางยูเครนและก็รัสเซียนะครับก็มีการแบ่งข้างอย่างชัดเจนแล้วล่าสุดเนี่ยก็เริ่มจะลุกลามมายังฝั่งของเอเชียหรือจีนบ้านเราด้วยเช่นกลุ่มเนโต้นะครับที่มาแถบนี้แล้วก็ความตึงเครียดที่ตรงไต้หวันนั่นเองนะฮะที่มีคุณแนนซี่เพโลซีเข้ามามีการขู่จะยิงกันแต่สุดท้ายก็โชคดีที่ไม่ได้เกิดความรุนแรงขึ้นนะครับแต่ว่าความตึงเครียดเนี่ยทวีความรุนแรงมากๆและในฝั่งของเกาหลีเหนือเนี่ยก็มีการยิงขีปนาวุธข้ามตัวเกาะญี่ปุ่นอีกด้วยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งทำการเพิ่มงบประมาณการทหารและความสัมพันธ์กับอเมริกาเนี่ยนะครับแน่นปึกขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งกับจีนครับก็เลยญี่ปุ่นเนี่ยเลือกข้างชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าจีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งก็ตามซึ่งส่วนตัวญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีปัญหาภายในอยู่แล้วนะครับเช่นเรื่องของเงินเฟ้อที่เติบโตรุนแรงที่สุดนะครับค่าครองชีพที่สูงขึ้นเศรษฐกิจเนี่ยไม่ค่อยจะไปไหนขาดดุลทางการค้าเนื่องจากสงครามการนำเข้าพลังงานที่แพงรวมถึงมีหนี้ต่อ GDP ที่ค่อนข้างสูงมากๆด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยพอเป็นการเพิ่มงบประมาณทางทหารเนี่ยนะครับทำให้เมื่อบวกกับของเดิมของเก่าเช่นเรื่องของนโยบายโควิดช่วยเหลือผู้สูงอายุรวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับทำให้งบประมาณร่างในปีหน้าสูงเป็นประวัติการณ์กว่า11ปีเลยทีเดียวประชาชนออกมาเริ่มไม่เห็นด้วยนะครับว่าการที่เอาเงินเก็บภาษีที่มากขึ้นเนี่ยไปอุดหนุนด้านกลาโหมเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะครับพอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าใช้เยอะเนี่ยก็ต้องเก็บเงินให้ได้เยอะด้วยก็ไปออกที่ประชาชนนั่นเองมากไปกว่านั้นนะครับจีนเองก็ออกมาไม่เห็นด้วยว่าการทำแบบนี้จะเป็นการฆ่าตัวตายและส่งผลเสียกับประเทศพันธมิตรและก็เพื่อนๆโดยรอบครับและต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นที่มีการเพิ่มงบนะครับในฝั่งของไต้หวันก็เพิ่มด้วยนะหมายความว่าในฝั่งของเอเชียเองเนี่ยบางประเทศที่เลือกข้างไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าจะไปถึงที่สุดตัวดูเหมือนจะไม่มีการผ่อนเลยนะครับท่ามกลางความตึงเครียดที่ยุโรปยังไม่จบนะฮะถ้าเอเชียลุกไปอันนึงเนี่ยค่อนข้างน่าปวดหัวพอสมควรดังนั้นปีหน้าจับตากันให้ดีเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.